สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกันอีกหนึ่งรอบนะคะแอดมาแล้วค่ะวันนี้ก็จะพูดถึง2อัลบั้มนะคะที่เราจะได้ฟังไล่เลี่ยกันก็คือของน้องแชงนะคะ rosé ในเดือนธันวาคมแล้วก็ของน้องลิสของเราในเดือนกุมภาพันธ์เดือนแห่งความรักนะคะโอ้โหเป็นของขวัญวาเลนไทน์ที่ love ที่สุดเลยทีเดียวนะคะก็ต้องขอเล่าสั้นๆของอัลบั้มของน้องแชงก่อนเนาะ เพราะตอนนี้นะคะถูกพูดถึงหนักมากค่ะหลังจากที่น้องออกมาพูดถึงแรงบันดาลใจในการทำผลงานเพลงใหม่แล้วดันไปพูดถึง ex boyfriend ด้วยก็คือแฟนเก่านั่นเองนะคะคือนอกจากตอนนี้จะเป็นประเด็นแบบโอ้โหลุกลามใหญ่โตมากว่ามีการเดากันไปต่างๆนานาว่าแฟนเก่าน้องแชงคือคนนี้คนนั้นนะคะและถามว่าทำไมถึงเดาได้ใช่ไหมเขาก็มีการอ้างอิงค่ะถึงคนที่อยู่ในวงการบันเทิงเหมือนกัน K-pop เหมือนกันเป็นศิลปินชายแต่แอดขอไม่พูดแล้วกันเนาะเพราะว่าอันนี้มันก็เป็นแค่ข่าวลืออยู่นะคะแล้วก็เราก็ไม่รู้ว่าอะไรมันจริงไม่จริงนะแต่ที่แน่ๆนะคะน้องแชงพูดถึงแฟนเก่าและมีแฟนเก่าแน่นอน <laughs> อันนี้การันตีได้นะคะซึ่ง สื่อต่างๆเขาก็ชื่นชมมากโดยเฉพาะวงการ K-pop เพราะว่าเขาไม่เคยเจอค่ะเขาไม่เคยเจออะไรที่ออกนอกกรอบเนาะไม่ว่าจะเป็นน้องแชงหรือน้องลิสที่ทำเนี่ยเขาค่อนข้างจะช็อกนะคะแต่ล่าสุดที่เขาช็อกกับน้องแชงก็คือเขาบอกว่า ทำไม rosé ถึงกล้าพูดถึงความสัมพันธ์เก่าๆออกมาได้แบบไม่ปิดบังอะไรเลยเพราะจริงๆอย่างที่บอกว่าวงการ K-pop กับเรื่องความรักมันเป็นเส้นที่แบบ คู่ขนานกันไม่มีทางบรรจบเลยห้ามพูดถึงห้ามกล่าวห้ามเอ่ยห้ามเดทใดๆนะคะ คราวนี้เขาก็เลยออกมาพูดว่า แปลกนะคะ คำสัมภาษณ์ส่วนหนึ่งของ rosé นะคะ rosé ก็พูดประมาณว่า มันเป็นสิ่งที่ฉันอยู่กับมันมาหลายปีมากเลยนะ ฉันรู้สึกตกใจมากที่วันหนึ่งฉันตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าโอเคฉันจะไม่พูดถึงเรื่องนั้นอีกแล้วแหละนะเพราะฉันรู้สึกขอบคุณที่ได้ทำอัลบั้มนี้เพราะฉันเคยพูดถึงมันบ่อยมากก็น่าจะหมายถึงความรักเก่าๆของน้องที่มันไม่สมหวังนะหลายคนก็เดากันใหญ่ว่าเอ๊ะใครกล้าหักอกแชยอง ซึ่งน้องแชงยังบอกอีกว่าจริงๆเนี่ยพูดถึงเรื่องนี้บ่อยๆเลยแต่ไม่อยากให้แฟนเก่าของเธอเนี่ยมารับรู้เรื่องราวนี้หรือว่าจะไปบอกว่าฉันให้เครดิตนะเพราะฉันแต่งเพลงนี้ขึ้นมาจากเธอฉันทำอัลบั้มนี้ขึ้นมาจากเธออะไรประมาณนี้ โอ้โหเอาจริงๆก็ค่อนข้างฝังใจนะคะถ้าพูดถึงตลอดแบบนี้แล้วก็เอามาระบายออกมาแบบนี้แต่ คำว่าฝังใจนี่มันก็มีหลายแบบนะก็คือฝังใจแบบฉันไม่เอาอีกแล้วฉันไม่อยากเจออีกแล้วกับ อาจจะยัง เจ็บลึกๆยังแอบ คิดถึงเขาหรือเปล่าอ่ะไม่รู้นะทุกคนว่ายังไงนะคะ น้องแชงยังให้สัมภาษณ์ต่อด้วยว่า เวลาถามว่ายากหรือเปล่านะคะ ก็พูดได้เลยว่ามันพูดได้ง่ายมากเลย เพราะว่าฉันพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ตลอดเวลา แต่ฉันเกลียดมันค่ะเนาะแต่ไม่อยากให้ใครรู้เรื่องนี้ด้วย แต่ก็กลายเป็นว่าฉันพูดมันตลอด <laughs> มันก็ดูสวนทางกับการกระทำนะคะ แล้วก็ฉันไม่อยากให้เครดิตคนคนนั้น แต่ฉันก็ในที่สุดฉันก็พูดมันออกมาง่ายๆอย่างนี้นี่แหละ แล้ว rosé ก็บอกว่า ฉันแค่ต้องการที่จะระบายความรู้สึกออกมานะคะท่าทางน้องก็คือ inner แรงเหมือนเดิมอาหมวยก็คือออกหน้าออกตามาก ก็เลยมีคำชมเยอะว่าน้องกล้าหาญที่จะพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์เก่าๆนั่นเองนะคะ ซึ่งสัมภาษณ์ล่าสุดของน้องแชงนะคะ ตอนนี้ก็มีสัมภาษณ์ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวเป็นอิทธิพลมาจากเพลง APT อัปถึนั่นเองนะคะ ก็น้องแชงนะคะ ถูกพูดถึงในหัวข้อคำสาปของ rosé ค่ะแหมยังกับคำสาปของฟาโรห์เลยทีเดียวนะ แต่น้องแชงบอกว่าไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่นะคะ เรื่องมันง่ายมากแอดจะเล่าสั้นๆเลยนะคะ ประโยคเดียวก็คือ น้องแชงถ่ายรูปกับคนดังคนไหน เขาไปเลิกกับแฟนหมด เอ้า เป็นไปซะอย่างนั้นนะคะ ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนต้นคิดเนาะ แต่น้องแชงก็บอกว่า ไม่ค่อยปลื้มละค่ะ เพราะว่าก็ไม่อยากจะคิดว่าตัวเองทำให้ใครต้องเลิกลากันเนาะ ซึ่งคำว่าคำสาปนะคะ ที่ส่งผลกระทบต่อหลายคู่มีใครบ้าง เขาก็บอกว่ามีทั้ง Taylor Swift ค่ะ Gigi Hadid นะคะ Zayn Malik นะคะ มีKendall Jenner นะคะ แล้วก็อีกหลากหลายคนเลยทีเดียวค่ะ ก็เอาจริงๆก็งานเข้าแบบ ไม่มีเหตุไม่มีผลเหมือนกันนะคะรำไม่ดีโทษปี่โทษกลองคบกันไม่ได้แล้วก็ลงน้องแชงนี่ก็น่าสงสารเหมือนกัน ซึ่งมันก็ไม่แปลกที่ว่าเอ๊ะทำไมหลายคนถ่ายรูปแล้วกลับไปเลิกกับแฟนเนาะเพราะเอาจริงๆน้องแชงก็ถ่ายรูปกับคนดังเยอะไงมันก็ไม่น่าแปลกไหมล่ะใช่ไหม ซึ่ง rosé ก็บอกว่าจริงๆเรื่องนี้ก็ไม่ค่อยอยากจะตอบมากนัก เพราะว่าหลายคนมองว่ามันเป็นเรื่องตลกเป็นมีมตลกนะแต่ น้องแชงไม่ตลกด้วยนะทุกคน
So Rosé from Blackpink, right? There's this curse called the Rosé curse, where anytime she's photographed publicly with a celebrity, that celebrity goes through a breakup.
What?
I'm talking like celebrities that have been in very long-term relationships. So it's
Give me examples. Wait, this is real?
very crazy. This is a real theory. It's a theory. She was photographed with someone was Taylor Swift and Joe Alwyn. She was photographed with Taylor Swift publicly.
<gasps>
Then her and Joe Alwyn broke up and they were dating for 6 years. But before that, she had a photo with Gigi Hadid and she was with Zayn Malik.
เมนน้องแชงก็เลยรณรงค์กันนะคะบอกว่า
And then literally a month later, her and Zayn broke off their engagement,
เลิกพูดถึงเรื่องนี้เถอะอย่างนี้นะคะ
no longer together.
และมาต่อที่อัลบั้มของสาวน้อยของเราบ้างนะคะ ก็เป็นอย่างที่คิดไว้เลยนะคะว่าพอจบสวยที่ฮ่องกงปุ๊บเนี่ยจะต้องมีข่าวดีแน่นอนนะคะ เพราะน้องก็ใบ้มาเรื่อยๆด้วย VTR นะสุดแซ่บ ชุดหมึกนึ่งมะนาวของแอดนั่นเองนะคะ บอกเลยว่าถ้าแอดผอมสวยเมื่อไหร่ใส่แน่นอนสั่งตัดด่วน ตอนนี้ก็คือขายังใส่ไม่เข้าแล้วก็เอาไว้ก่อนนะทุกคน แต่ว่าดูน้องใส่เพลินๆไปก่อนนะคะ ก็ประกาศออกมาแล้วค่ะอัลบั้มนะคะ ELTER EGO ของน้องนั่นเอง ซึ่งก็บอกใบ้ไว้ในเพลงก่อนหน้าแล้วอีกนะคะ ใน New Woman เนาะถ้าจำไม่ผิดเป็นปกแมกกาซีนนะคะ โอ้โห เป็นอะไรที่ เนี่ยน้องฉลาดมากแสดงว่ามีการวางแผนล่วงหน้าและเป็น step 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 เหมือนดาว5แฉกนั่นแหละนะ อันนี้ก็ใส่แฝงไว้ในปกแมกกาซีนเสร็จ ตอนน้องโชว์นะคะที่ ใส่ปีกนางฟ้าน่ะ ตอนที่น้องมีบิ๊กไบค์นะคะ ซึ่งป้ายทะเบียนก็ ELTER EGO เหมือนกัน เห็นปะว่า คิดดีมากนะ ค่ายราวคิดดีมากบอกเลยนะคะ วางแผนมาหมด ซึ่งก็ภาพของน้องนะคะ ก็บอกว่าเป็นภาพปกออกมาให้เห็นนะคะ แล้วก็วันที่จะวางจำหน่ายอัลบั้มด้วยก็คือ 28 กุมภาพันธ์ 2025 นะคะ หายใจลึกๆค่ะ ปีมันเป็น 25 ก็จริง แต่ว่านี่ก็รอแค่ธันวามกรานะ กุมภาสิ้นเดือนพอดี อ่ะ เก็บตังค่ะ รอ 3 เดือนเท่านั้นนะคะ ก็จะเป็นอัลบั้มค่ะที่น้องทำภายใต้การจับมือกันนะคะของราวกับRCA Records นั่นเองนะคะ ก็น่าจะออกมาเก๋มากๆเลย เพราะว่าสวยฉ่ำมาก ก็คือบอสนะคะ ลุยงานแบบไม่ได้หายใจหายคอเลย ไม่แปลกใจเลยนะคะที่เนี่ยตอนนี้ก็ป่วยนะคะ เพราะว่าจริงๆนอกจากทัวร์ต่างๆเนี่ยนะ คือน้องน่าจะทำงานหลายๆอย่างซ้อนกันอยู่ แล้วก็ต้องคิด เนาะต้องวางแผนอะไรค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะ กับอัลบั้มใหม่เพราะว่า 12 เพลงนะทุกคน ซึ่งแอดชอบภาพโปรโมทมาก มีขนตาล่างอ่ะ ทุกคนเราต้องติดขนตาล่างแล้ว ซึ่งใน 12 เพลงนะคะ ก็จะยังคงมี Rockstar New Woman แล้วก็ Moonlit Floor อยู่ด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มเติมขึ้นมานั้น น่าตื่นเต้นมากว่าจะเป็นร้องเดี่ยวทั้งหมด หรือว่าจะ collab กับใครอีกนะคะ แอดว่าตื่นเต้นชัวร์ แต่ว่าสิ่งที่แอดคิดว่าอาจจะได้เห็นก็คือ EDM ตืดๆที่น้องใบ้เอาไว้นะทุกคน พวกเราก็เตรียมนู่นละค่ะ โยกหัวกันให้หลุดไปเลยนะคะ น้องจะได้ภูมิใจนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือน้องเนี่ยเคยให้สัมภาษณ์ไว้ก่อนหน้านี้นะ บอกว่า I am a rapper ฉันเป็นแรปเปอร์ใน blackpink นะ เพราะฉะนั้นฉันก็จะแรปอยู่เสมอ rap always always อย่างนี้เลย แต่ตอนนี้มันเป็นโอกาสแล้วที่จะทำให้โลกเห็นว่าฉันทำได้มากกว่านั้นนะคะ โอ้โห ต้องบอกว่าศิลปินวัย 27 คนนี้แต่ว่าทำงานราวกับประสบการณ์เป็นเบอร์ใหญ่เลยทีเดียวนะคะ น้องทำทุกอย่างด้วยอายุแค่นี้คือถือว่าเก่งมาก ซึ่งน้องก็ยังให้สัมภาษณ์ด้วยว่าพวกเราเนี่ยอาจจะไม่ใช่มือใหม่แล้วนะ หนูอายุ 27 และกำลังจะ 30 แน่นอนว่าหนูไม่เด็กแล้วค่ะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าเราสามารถทำอะไรก็ได้ที่อยากจะทำนะคะ และตราบใดที่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน เราก็จะทำมันนะคะ พูดถึงใครหรือเปล่า <laughs> ใครที่มันเดือดร้อนทำงานที่นี่ไปเดือดร้อนที่นู่นนะคะ ก็มีคนเดือดร้อนเยอะอยู่นะคะ แต่คำพูดของน้องก็คือ don't care จ้ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ สื่อเล็กสื่อใหญ่ประโคมข่าวน้องกันใหญ่นะคะสำหรับอัลบั้มนี้อย่าง MTV Brazil ค่ะ ก็ลงโปรโมทแบบตื่นเต้นสุดๆนะคะ แล้วก็ของทางญี่ปุ่นค่ะ ก็เป็น Sony Music Japan ก็ลงโปรโมทด้วยนะคะ แต่รู้สึกว่าอัลบั้มน้องแบบที่มันเป็นทรายเนาะมีลายเซ็นน้องนะเหมือนจะหมดไปแล้วนะคะ คือหมดไปตั้งแต่ 30 นาทีแรกเลยค่ะ ตอนนี้มีคนร้องขอชีวิตเยอะนะคะว่าโอ้บอสเพิ่มหน่อย ปั๊มแผ่นเพิ่มหน่อยนะคะ แล้วก็เซ็นเพิ่มหน่อยจ้าอย่างนี้นะคะ เพราะอยากได้เหลือเกินแต่ว่า ก็กดไม่ทันแล้ว เรื่องอย่างนี้ต้องบุญพาวาสนาส่งด้วยนะคะ แล้วก็ต้องนิ้วไวด้วยค่ะ จิ้มจึ๊กๆๆอย่างนี้เลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องเสียใจไปค่ะสำหรับตัวแผ่นธรรมดาที่อาจจะไม่มีทรายน้องเนาะยังมีอยู่นะคะ ราคา 530 บาท แอดเช็คให้แล้วนะคะ เข้าไปที่หน้า Official ของน้องได้เลย คือบริษัทราวนั่นเองนะคะ แล้วก็มีค่าชิปปิ้ง 200 บาทนะคะ ใส่ที่อยู่ Bangkok อะไรก็ว่ากันไปไทยแลนด์ให้เสร็จสรรพนะคะ รวมทั้งหมดก็จะอยู่ที่ 730 บาทค่ะทุกคนไปจิ้มได้เลย ซึ่งล่าสุดนะคะ เหมือนวันนี้ก็จะมาอ้อนแฟนนะคะ มาตามหาแม่ยกอีกแล้วค่ะสำหรับหนูลาลิสาของเรานะคะ ก็มาบอกว่าสวัสดีค่ะ แฟนมีตนะคะ ผ่านไปแล้วด้วยดี เป็นครั้งแรกของหนูเลย ขอบคุณทุกคนค่ะ มาสนุกมากจริงๆนะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้ใช้เวลากับทุกคนนะคะ Love you guys อย่างนี้นะจ๊ะ แล้วก็ยังแอบโปรโมทด้วยว่าอัลบั้ม Alter Ego กำลังมานะคะ แม่ๆขาวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2025 ก็รีบปักหมุดปักปฏิทินกันได้เลยนะคะ ทุกคน ลงปฏิทินแล้วใช่ไหมน้องถามแบบนี้นะคะเราก็ต้องตอบว่าลงแล้วนะคะ แล้วก็น้องบอกว่าหนูทำงานอย่างหนักมากนะ เพื่อเต็มอัลบั้มนี้นะคะ ดังนั้นโปรดให้ความ คาดหวังนะคะ ต้อนรับให้ความสนใจหนูมากๆเลยนะ รักทุกคนนะคะ <laughs> โพสต์ขนาดนี้ ตอนนี้ กดดันมัมหมี่แล้วนะคะ ไม่ได้มีใครกดดันน้องค่ะ แต่น้องกดดันมัมหมี่ทั้งหลายแล้วว่า โอเค เข้ามือถือตั้งปักหมุดวันให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ไปกดสั่งซื้อ pre-order อัลบั้มนะคะ แล้วก็รอน้องด้วย เพราะน้องทำงานหนัก กลายเป็น โยนความเครียดมาให้ลิลลี่ทั้งหลายเรียบร้อยแล้วนะคะหนูลิสกดดันเก่ง ซึ่งตอนนี้รอลุ้นตัวเลขแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าอะไรขนาดน้องแค่แฟนมีตนะแค่ 5 ประเทศแล้วเล่นแค่ที่ละรอบด้วยนะคะบอกเลยว่าเก็บกวาดลิลลี่ไปนะคะตายกันเป็นเบือเลยทีเดียวเกือบแสนคนนะคะที่แบบ แห่แหนมืดฟ้ามัวดินไปดูน้องนะนี่ถ้าจัดแบบจริงจังแล้วจัดแบบประเทศละหลายรอบเนี่ย คำนวณตัวเลขกันไม่ถูกเลยทีเดียวนะคะแวบๆกวาดไปเกือบแสนชีวิตนะคะแล้วก็ยังมีประเทศที่เขาร้องขอบอกไปเถอะไปเถอะที่น้องยังไม่ได้ไปปักหมุดอีกเพียบเลยนะคะคราวนี้เราก็มารอดูค่ะยอดอัลบั้มของน้องบ้างเนาะว่าจะออกมาเท่าไหร่นะน่าจะพุ่งปี๊ดอีกตามเคยนะคะ วันนี้นะคะแอดมาสื่อสารประมาณนี้ก่อนนะคะถ้าไม่อยากพลาดนะเรื่องราวประมาณนี้ถ้าชอบเรื่องราวแบบเดียวกันกดติดตามซับเอาไว้นะจ๊ะ Apinews เจอกันคลิปหน้าหรือว่าอยากดูเรื่องราวอะไรอีกก็บอกแอดไว้ข้างใต้คอมเมนต์นะคะขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ Super Thanks นะคะแล้วก็ทุกคนที่ติดตามดูด้วยไปแล้วค่ะ Good night จ้ะ